ถึงกรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนามนะคะ ใครที่มีโอกาสได้เดินทางไปที่นั่นคงจะได้พบเห็นมอเตอร์ไซค์จำนวนมาก คือการข้ามถนนที่นั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เต็มไปหมด แต่ว่าหลังจากนี้บรรยากาศที่นั่นน่าจะเปลี่ยนไป เพราะว่าทางการค่ะ เขาจะสั่งห้ามไม่ให้มอเตอร์ไซค์สันดาปวิ่งในเมืองใหญ่เข้ามาในใจกลางเมืองได้แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะลดมลพิษรวมไปถึงปูทางไปสู่การใช้ระบบขนส่งสาธารณะ แล้วก็ยานยนต์ที่เป็นไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ ทางฟาร์มหมิงจึงนะคะ นายกรัฐมนตรีของเวียดนามได้ออกคำสั่งห้ามไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์สันดาปหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันขับเข้ามาในย่านใจกลางกรุงฮานอย โดยคำสั่งนี้มีผลบังคับใช้ ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมปี หกเก้า หรือว่าปีหน้าค่ะ การสั่งห้ามจะมีผลในบริเวณวงแหวนหมายเลขหนึ่งที่ตัดรอบใจกลางกรุงฮานอย รวมไปถึงย่านเมืองเก่า ย่านท่องเที่ยวสำคัญของเมืองหลวงแห่งนี้ คำสั่งห้ามนี้นะคะจะส่งผลให้การปล่อยมลพิษลดลงตามพิมพ์เขียว พื้นที่ปล่อยมลพิษต่ำภายในไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบห้า รวมถึงยังช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศภายในกรุงฮานอย ปูทางไปสู่การใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ระบบขนส่งมวลชนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้ได้ภายในอีก ห้า ปีข้างหน้า และยังเป็นการเชื่อมโยง ระบบขนส่งมวลชนเข้าด้วยกัน ปรับปรุงสาธารณูปโภคที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเช่น สถานีชาร์จให้มีมากกว่าเดิม นอกจากนี้นะคะ ภายในปี สองพันสามสิบ กรุงฮานอยเขาตั้งเป้าว่าจะขยายเส้นทางระบบขนส่งมวลชนให้มีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้น มีสถานีกลางในการเชื่อมต่อชุมชนต่างๆเข้าด้วยกัน ผ่านรถเมล์ไฟฟ้าแล้วก็รถไฟใต้ดินค่ะ ส่วนประชาชนที่ยังใช้ยานยนต์สันดาปอยู่ ถ้าต้องการขับยานพาหนะเหล่านั้นเข้ามาบริเวณใจกลางเมือง ทางกลางกรุงฮานอยเขาเตรียมที่จะเพิ่มค่าต่อทะเบียน ค่าจอดรถภายในช่วงปลายปีนี้ด้วย และในปี สองพันยี่สิบแปด มาตรการสั่งห้ามอย่าง แบบเดียวกันนี้นะคะ จะขยายไปยังพื้นที่อื่นของกรุงฮานอยก็คือวงแหวนหมายเลขสอง จากนั้นในปี สองพันสามสิบ จะขยายออกไปยังวงแหวนหมายเลขสาม ซึ่งก็คือชานกรุงฮานอยค่ะ สำหรับเมืองหลวงแห่งนี้นะคะ ประสบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมมาเป็นเวลานาน ซึ่งทางการกรุงฮานอยถูกรัฐบาลกลางกดดันอย่างหนักมาโดยตลอด ซึ่งนอกจากคำสั่งห้ามมอเตอร์ไซค์สันดาปเข้ากลางเมืองแล้ว กรุงฮานอยยังเตรียมสั่งห้ามใช้ถุงพลาสติกในร้านอาหาร โรงแรม และแผงขายอาหารริมทาง ภายในบริเวณวงแหวนหมายเลขหนึ่งอีกด้วยปัจจุบันนี้นะคะ มีรายงานว่ากรุงฮานอยมีรถยนต์ทั้งหมดประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนคัน แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกประมาณ หกล้านเก้าแสนคันค่ะ